บันทึกการเดินทางค่ะ การไปมัลดีฟส์ของเรา ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ นี่คือเมนูอาหารนะคะ ที่เราได้รับในการที่เราขึ้นเครื่องในวันนี้ นี่เลย เรามีสปาเกตตี้นะคะ น้ำส้มด้วย และก็นี่ค่ะไฮไลท์นะ จิบนะคะ ไวน์เบาๆค่ะ อันนี้ระหว่างการเดินทางนะ เราอยู่บนเครื่องนะคะ โอ้โห บรรยากาศดีมากๆเลย อันนี้โชคดีมากเลยนั่งติดหน้าต่าง นี่เราถึงที่มัลดีฟส์แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ดูบรรยากาศด้านล่างนะคะ หมู่เกาะต่างๆที่อยู่มัลดีฟส์นะ นี่เป็นภาพนะคะ จากมุมสูงที่วีได้บันทึกเอาไว้นะคะ เรากำลังจะถึงที่มัลดีฟส์แล้วนะคะ นี่เครื่องกำลังจะลงแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราเดินทางมาที่มัลดีฟส์สวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศสุดยอดจริงๆ ดูด้านล่างนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โห สุดยอด น้ำทะเลแบบใสมากๆเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห ดูบ้านเมืองของเขานะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย สวยงามมากๆเลย ตอนนี้เครื่องกำลังลงแล้วนะคะ เครื่องกำลังลงแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวไปดูบ้านเมืองนะคะ ของมัลดีฟส์ว่าเขานะคะ มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบไหน และก็ถึงเรียบร้อย อันนี้เดอะแก๊งของเราที่เราเดินทางมานะคะ หลังจากที่เราถึงสนามบินแล้วนะคะ เราจะไปที่นะคะ เกาะ Kani ค่ะ เรานั่งสปีดโบ๊ทนะคะ โอ้โห เมามันมากๆเลย สปีดโบ๊ทของเขานี่แบบว่า โอ้โห โคตรซิ่งนะ <laughs> ใช้คำว่าโคตรซิ่งเลยนะ นี่เราบรรยากาศนะคะ บนสปีดโบ๊ทของเรา และตอนนี้ค่ะ เรามาถึงที่เกาะ Kani แล้วนะคะ โอ้โห บรรยากาศสวยงามมากๆ น้ำทะเลใสมากๆค่ะทุกคนค่ะ ดูสีน้ำทะเลค่ะ อันนี้คือหมู่เกาะที่เราจะมาอยู่ในค่ำคืนนะคะ 2 คืนเลยทีเดียวนะคะ กับมัลดีฟส์ทริปนี้ EP นี้ EP 1 นะคะ เราเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว EP ถัดไปนะคะ เราจะมาอัปเดตให้ดูว่าระหว่างที่เราอยู่มัลดีฟส์แล้วก็เดี๋ยวจะนะคะ มารีวิวในเรื่องของห้องพักให้ดูด้วย มาถึงปุ๊บนะคะ อันนี้เป็น Welcome Drink นะคะ ทุกคนค่ะ มาถึงปุ๊บก็รับ Welcome Drink นะคะ ก็มีการต้อนรับค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันแล้วก็แยกย้ายกันเข้าที่พักค่ะ